มุมนี้แย่มากอ่ะ
มีรถ ที
มุม่นี้คือแย่อ่ะทุกคนเห็นไหมมันสลับอ่ะแต่มันคืออุปกรณ์ช่วยเหลือช่วยชีวิต
ถ่ายในรายการซึ่งเราไม่มีสิทธิ์เพราะเราเป็นพวกคนจน
Doten shipper อ่ะ และวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่คาเฟ่เฮียเหลิน
ค่ะ
<laughs> ไม่วันนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ Doten แล้วทุกคนรู้โลกรู้ว่าเราคือ Doten shipper ส่วนเนี้ย
เป็นแม่โมมีค่ะ
ตัวแถม shipper
แต่ว่า ship Doten สุดหัวใจ
ใช่ก็คือวันนี้นะคะเราไม่ได้ทำคลิปกันนานมากๆแล้วก็คือวันนี้เปิดศักราชในปี 2023
เปิดศักราชเลยเหรอ
ใช่ก็ปีนี้ไม่ทำคลิปเลย
อ๋อเออว่ะใช่ใช่
2023 ด้วยของที่เป็นมงคลของที่เป็นสิริมงคลที่สุดไม่เคยมีสิริมงคลเท่านี้มาก่อน <laughs> ก็คือคาเฟ่ของซากเรืออารยธรรม <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นก็คือถ้าใครตามช่องเราอยู่ก็จะรู้นะคะว่า เราเป็น shipper Doten แบบว่าสุดๆเลยเพราะงั้นวันนี้มันมีคาเฟ่ Doten จัดขึ้นที่ Attention สามย่านเพราะงั้นวันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาดูคาเฟ่ Doten กันซึ่งเราก็เอาของแจกมาแจกด้วยนะทุกคนก็คือชาปิแอลกอฮอล์แล้วก็กระจกซึ่งเราต้องยกความดีความชอบให้
อะไรนะ
อันนี้ก็อีกคนหนึ่งนะคะผู้ร่วมอุดมการณ์ในการทำของแจกของเรานั่นเอง
ลูกแตกเวอร์
โอเคก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกทีนึงแล้วก็recap สุดท้ายว่าสุดท้ายแล้วการสร้างเรือในวันนี้ของซากเรือที่เขาเป็นอารยธรรมเนี่ยมันมียังไงบ้างโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราไม่บอกหรอว่างานนี้มันชื่ออะไร
อ๋อแฮชแท็กของงานนี้นะคะก็คือชื่องานวันเกิดเพื่อนปีนี้นั่นเองหลายคนน่าจะเคยเห็นแหละผ่านทาง Twitter สำหรับคาเฟ่ Doten นั่นเองนะคะถือว่าปีนี้เรามาฉลองวันเกิดให้ Doyoung แล้วก็ ten พร้อมกันไปเลยโอเค อาจจะทำหน้าที่ในการเป็น ใครวะ
Shipper ท่านหนึ่ง
shipper ที่ดี
เออ เราให้ทำไมคะ ไม่มี moment
ไอเลว ได้โปรด ได้โปรด ได้โปรดเธอต้อง
ถึงขั้นแล้วนะคะถึงขั้นนี้แล้วนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ คือตอนนี้เราอยู่บนชั้นที่ใช้จัดงาน นั่นเองนะคะ
ชั้น 3นั่นเองนะคะ
ใช่ซึ่งอันนี้จะต้องซื้อบัตรเข้ามา
ใช่ถูกต้อง
แต่ละค่ะ
271 บาทค่ะ
ค่ะได้อะไรบ้าง
ได้อะไรวะได้โปสการ์ดได้ cup sleeve นะคะได้กระเป๋าผ้าที่เป็นถุงหูรูดสกรีนหน้า
อืม อืม
Doten นะคะแล้วก็คิดว่ากระจก
กระจก ส่งตามทีหลังใช่
ใช่เดี๋ยวจะส่งตามมาทีหลัง
ซึ่งประเด็นว่าคือรู้สึกว่าชั้นสามอะเขาจัดน่ารักมากเลยนะทุกคนแบบว่ามีมุมแบบ อันนี้ <laughs> มุมนี้แย่มากอะ ตัวนี้คือแย่อะทุกคนเห็นไหมมันสลับอะแต่มันคืออุปกรณ์ช่วยเหลือช่วยชีวิต Doten shipper อะคือ
เดี๋ยวจะแปะภาพให้ดู
ใช่คือขยี้แบบสุดชีวิตอะทุกคน แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้จัดงานน่ารักหมายถึงว่ามันดูมีเรื่องราว
ใช่นี่อย่างตรงนั้นก็จะเป็นจุดพักพิงตรงนั้น่จะเป็นจุดพักพิง
ใช
Doten shipper ที่เรืออับปางแล้วด้วยนะ
คือเขาขยี้ตัวเองไม่หยุดเลยค่ะ
จริงค่ะ
ใช่แล้วก็แต่ว่าสวยนะรู้สึกว่าร้านสวยร้านน่ารักอยู่ตรงสามย่าน
แล้วก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูอบอุ่นมากเลย
ใช่เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวแสงหมด
ใช่
ก็คือจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับงานคาเฟ่ Doten วันเกิดเพื่อนปีนี้นั่นเองอันนี้คือจัดในปี 2023 ใช่ก็คือ จากที่บอกไปเมื่อเช้าว่ามันจัดเกี่ยวกับแบบว่าที่คาเฟ่ Attention ที่สามย่านแล้วก็เราไปเอารูปนี้มา <laughs> ไปจุ๊บรูปจากเขามาน่ารักมาก
ก็คือไปจองมา
ใช่คือมันน่ารักมากจริงๆมันรูปน้อง ten ตอนเด็กประเด็นคือเขามีรูปน้อง ten กับ Doyoung อะตอนเด็กทั้งสองฝั่งเลยซึ่งมันน่ารักมากก็เลยไปจุ๊บมา <laughs> เมื่อกี้เอากลับบ้านนะคะทุกคน โอเคก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงเกี่ยวกับความประทับใจ recap งานทั้งหมดของวันนี้นะคะว่ามันมีอะไรบ้างก็คืองานมันจัด2วันมีเมื่อวานกับวันนี้วันนี้เราก็คือมาแจกของนั่นเองกับน้องคนข้างหลัง
หันมาทักทายหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> นั่นเองนะคะก็คือในงาน271 บาทเป็นเลขวันเกิด ten กับวันเกิด Doyoung ก็คือ27กับ1และทีนี้เราเข้ารอบ4โมงเย็นเนาะรอบสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือ
อืม
ถือว่าสนุกมากนะหมายถึงว่า
ถือว่ากิจกรรมอ่ะไม่ dead air ไม่ดูอึดอัดไม่ดูแบบ
ใช่ ใช่
ทุกคนดู enjoy มาก
ดูฟอกว่าความสัมพันธ์ Doten อะ
ๆถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
แล้วคือแบบว่าแต่คือรู้สึกว่ามันสนุกเพราะว่ามันมีกิจกรรมเยอะมากมีให้เล่นคาฮูกเนาะแบบว่า
อืมอืม
moment Doten ที่แบบว่า
ตอบคำถามด้วยความรวดเร็วว่าแบบเอ้ยเกี่ยวกับ
ตอบคำถามอะไรอย่างนี้
Doten อะไรอย่างนี้
ใช่ซึ่งคำถามก็โคตรยากเลย <laughs> อย่างเช่นว่า follow IG กันเมื่อไหร่
ปล่อยจิตกันวันที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยเออ
หรือว่าแบบว่า Doyoung ซื้ออะไรให้ ten เป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยก็คือพูดง่ายๆว่าต้องเป็น
ของขวัญเออ
shipper ที่แบบลงลึกประมาณนึงถึงจะรู้อะเพราะว่ามันเป็นรายละเอียดยิบย่อยมากๆแล้วก็นอกจากกิจกรรมคาฮูกแล้วก็มีแต่งปี
ใช่ ใช่ มีกิจกรรมแต่งปีกอันนี้ฮามากคือสนุกมากก็คือเขาจะให้แบ่งฝั่งฝั่งหนึ่งเป็น
จริง
Doyoung ฝั่งหนึ่งเป็น ten อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบ่บ
เป็น ใช มีแชทอะ
ให้พิมพ์คุยกันในแชทของแชทไลน์ซึ่งทางทีมงานเขาก็เตรียม iPad อะไรอย่างเงี้ยไว้ให้อะไรเงี้ยก็คือ่สนุกมากตลกมากก็คือเรามาในธีมอะไรนะง้อแฟนเก่าเออธีมง้อแฟนเก่าก็
ใช จริง งอแฟนเก่า งอไปงอมาอยู่ๆจะเข้า N48 บวกงง
ชายงงเลยตัดจบทันที
<laughs> โอเคก็แล้วพอหลังจากมีกิจกรรมแต่ง fic แล้วมีอะไรอีกนะ
เออเป่าเค้ก
เป่าเค้กน่ารักมากทุกคนเพราะว่ามัน่เป็นรอบสุดท้ายคือมันไม่ได้เป่าทุกรอบนะอันเนี้ยมันเป่าเฉพาะรอบสุดท้ายของแต่ละวันเมื่อวานก็เหมือนเป่าวันนี้ก็เป่าแล้วก็สุดท้ายหลังเป่าเสร็จก็ไม่มีอ๋อดู
ใช
OPV
ใช่เออดู OPV ดูคลิป OPV
ใช่ ซึ่งก็คือต้องบอกเลยว่า OPV ตัดมาน่ารักนะแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเราว่าทุกคนน่าจะเห็นได้ในโซเชียลเพราะว่าเขาน่าจะลงให้ดูหลังจากนี้
อืมอืม
ก็จะเป็น feel เหมือนแบบไล่เรียงมาตั้งแต่ Doten เป็นเด็กฝึกด้วยกันแล้วก็แบบได้เดบิวต์มาด้วยกันซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องเศร้านิดนึง
อืม อืม เป็นเรื่องเกี่ยวกับความฝันการเดินทางตามความฝันของทั้งสอ่งคนอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช ถูกต้อง ก็ถือว่าสนุกเอาตรงๆว่าปกติเราอ่ะไม่เคยไปงานคู่ ship ที่แบบต้องหมายถึงเราไม่ค่อยได้ซื้อบัตรเข้าเล่นกิจกรรมเว้ยเพราะว่าปกติเราจะเป็นสายแบบแค่ไปถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็กลับพออย่างปีที่แล้วที่ใครดู
อืมอืม
vlog อ่ะก็จะเห็นว่าเราจะไปแค่ถ่ายรูปถ่ายรูปไม่ได้เข้าแบบว่าถึงขั้นแบบไปทำกิจกรรมแต่ว่าพอทำกิจกรรมรอบนี้ก็ถือว่าสนุกมากแบบว่า มันก็อย่างที่บอกอ่ะ ความสัมพันธ์ Doten มันยู dead air กว่า
ชิปว่า Doten เตรียมคอมเมนต์แล้วนะคะเตรียมคอมเมนต์แล้วนะคะ
<laughs> ไม่มันเป็นความจริงเพราะงั้นก็ทางนี้ทางนั้นสุดท้ายนะคะก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เอาบรรยากาศมาฝากแล้วก็เอากิจกรรมน่ารักน่ารักของ shipper Doten มาฝากก็คืออยากจะฝากเหมือนกันอันนี้ขอบคุณก่อนนะคะขอบคุณทีมโปรเจกต์ทุกคนมากๆที่ทำให้มีงานนี้เกิดขึ้นแล้วก็จัดคาเฟ่เนี่ยคือทุกคนทุ่มเทมากๆแล้วเราก็รู้สึกแบบภูมิใจในตัวทุกคนมากในฐานะที่เราเป็นแบบ Doten shipper เราก็คาดหวังว่าอยากจะมีคาเฟ่ที่เป็นคู่ของเราเพราะว่าคู่อื่นเขาก็มีไปแล้ว
อืม อืม
คู่เราอยากมีบ้างก็เหมือนมา happy birthday ล่วงหน้าให้กับ Doyoung แล้วก็เจน เพราะงั้นขอบคุณ staff ทุกคนที่ทุ่มเทมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนร่วมกับงานนี้ทั้งหมดนะคะแล้วก็อยากจะบอกมากว่าทุกคนทำได้ดีมากแล้วจริงๆใช
ใช่รู้เลยว่าทุกคนเหนื่อยมากๆแต่ทุกค่นก็เต็มที่มากๆเหมือนกัน
ใช่แล้วงานนี้มันสนุกมากจริงๆนะอันนี้ไม่ได้อวยเกินเลยนะแต่มันสนุกจริงๆ
ใช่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 
ใช่แล้วก็หวังว่าในปี 2023 นี้ moment ของ Doten จะมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนสุดท้ายแล้วคำว่าการแต่ง fic หรือการตัดต่อรูปมันเป็นสิ่งไม่จำเป็นอีกต่อไป <laughs> คือเราเป็น writer แต่เราก็อยากจะว่างงานเหมือนกันเพราะว่ากับตันชมจนเราเหนื่อยไปเลยอะไรแบบเนี้ยเราอยากได้แบบนั้นได้ไหม
เออเออเออ มันจะเป็นจริงไหมวะเนี่ย
ใช่ขอร้องน้องเต้นขา ship Doten บ้างค่ะลูก <laughs> อันนี้ประมาณนั้นนั่นเองเพราะงั้นวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะไม่น่าจะมีอะไรแล้วแล้วก็คราวหน้าจะมี คอนน้องดีมนั่นเอง <laughs> ใครที่รอ
ตอนนี้จะ on ก่อนของน้องดิมใช่ไหม
ถูกต้อง <laughs> ใครที่เรา vlog นะคะในการที่parich จะได้ไปคอนน้องดีมก็ขอให้เราทุกคนกดบัตรได้และนอกจากคอนน้องดีมแล้วก็ยังมีคอน wayv มาต่ออีกนั่นเองเพราะฉะนั้นก็เราก็เสียเงินไปด้วยกันนั่นเองนะคะเพราะงั้นวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าอ้อเดี๋ยวมีแกะ unbox อัลบั้มน้องดีมด้วยที่ยังไม่มาสักที
มาแล้วค่ะส่งถึงบ้านแล้วค่ะ
โอเค อ่ะยังแกะนะคะในวันข้างหน้าหวังว่าจะได้ตัด เพราะฉะนั้นวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากปิดด้วยนะทุกคน ผมก็ยังถามตัวเองทุกค ว่ามาอยู่เดือนนี้ได้ยังไง อะไรโดนใจวะ ฮะ